สวัสดีค่ะ วันนี้ มาผ่า น็อกยีสต์นะคะ ไวน์เราได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราบ่มไว้นะคะ ครบ สิบสี่ วันแล้วค่ะ ลองชิมดูรสชาติโอเค เราน็อกยีสต์เพื่ออะไร การน็อกยีสต์นี่ก็คือการหยุดการทำงานของยีสต์นะคะ คือว่าการฆ่ายีสต์ไม่ให้มันกินน้ำตาลนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังปล่อยไว้เมื่อบรรจุไวน์ในขวดแล้ว ขวดบรรจุแล้ว มันก็จะกินน้ำตาลไปเรื่อยๆนะคะ แอลกอฮอล์มันมันก็จะเข้มขึ้น แล้วทีนี้มันจะไม่มีรสชาติอร่อย มันจะไม่หวานเลยนะคะ ซึ่งวิธีน็อกยีสต์มีหลายวิธีนะคะ บางคนก็จะมีสารที่ใส่โดยเฉพาะนะคะ มันจะยุ่งยากต้องไปหาซื้อเนาะ อันนี้ทำแบบบ้านๆค่ะ โดยใช้ความร้อนค่ะ บางคนก็จะซื้อสายยางมาที่ทนความร้อนแล้วก็ให้ กรอกโดยให้ผ่านสายยาง สายยางแล้วก็ผ่านความร้อนก่อนถึงจะเข้าขวดนะคะ แต่ที่ทำวันนี้ก็คือทำแบบง่ายๆแบบบ้านๆค่ะ คือ เอ่อ กรอกเสร็จแล้วก็จะเอาไปนึ่งนะคะ เอาไปนึ่งในขวดเลยนะคะ ขวดที่จะบรรจุไวน์ ที่ได้ที่แล้วที่เป็นแล้วก็คือ น่าจะเป็นขวดแก้วนะคะ ขวดพลาสติกเดี๋ยวมันจะละลายนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นอันตราย เราจะใช้ขวดใหม่หรือว่าขวดที่รีไซเคิลขวดที่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็มาล้างทำความสะอาดนะคะ เมื่อเราทำความสะอาดขวดบรรจุไวน์แล้วนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอามาตั้งตรงน้ำเดือดนะคะ ให้มันร้อนนะคะ ให้มันเป็นเป็นอายขึ้นมานะคะ จับดูขวดร้อนก็ในน้ำเดือดประมาณห้านาทีก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ได้แล้วค่ะ หรือว่าบางคนก็อาจจะนึ่งก็ได้ค่ะ นึ่งใส่ซึ้งก็ได้ หรือว่าลวกด้วยน้ำร้อนก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกของเรานะคะ ทั้งฝาทั้งขวดเราก็ ต้มในน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้ขวดเย็นก่อนนะคะ ไม่งั้นเราจับไม่ได้มันจะร้อนค่ะ เราค่อยไปกรอก อ่า เรามาเริ่มกรอกเลยค่ะ เวลากรอกก็อย่าให้มันเต็มขวดนะคะ เพราะว่าเราต้องทำการน็อกยีสต์ก่อนนะคะ ต้องเอาไปต้มในน้ำเดือดก่อน ให้เหลือไว้ตรงคอขวดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาพอหลวมๆนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาไปน็อกยีสต์ก่อนค่ะ นี่เรากรอกไวน์ใส่ขวดบรรจุเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสีค่ะ สีน่ารับประทานเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะไปทำการน็อกนะคะ โดยใส่หม้อนะคะ หม้อต้มน้ำนะคะ ไปก็เป็นขั้นตอนการน็อกนะคะ น็อกยีสต์ อ่า จะใช้วิธีต้มค่ะ ฝามันก็ อ่า ครอบไว้เฉยๆนะคะ เราจะสังเกตว่าได้ที่หรือยังที่เราน็อกนะคะ เราก็ดูว่าฟองมันเริ่มขึ้นมาผุดๆๆแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ให้ดูชัดๆนะคะ ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ฟองเริ่มผุดๆขึ้นมาแล้วค่ะ แสดงว่าได้ที่แล้วค่ะ เราจะปิดไฟแล้วค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยกลงมานะคะ ค่ะ ระวังหกนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดยกลงมาก็ยังเป็นฟองอยู่นะคะ ให้มันเย็นนิดนึงแล้วเราก็ปิดเกลียวมันนะคะ เราต้องล็อกฝาก่อนนะคะ ล็อกฝาให้แน่นก่อน ไปเก็บไว้ในที่ร่มในตู้เย็นก็ได้ค่ะ เก็บไว้รับประทานได้เป็นปีนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ